สวัสดีครับเพื่อนนักเทรดนักลงทุนทุกท่านผมเซียวนะครับ เช้านี้ผมมีประเด็นที่น่าสนใจครับ น่าสนใจมากเลยนะ ไปเจอจาก Twitter ครับ จากทวีตของ คุณกิลมอเรเลสนะครับ ที่เขาไป ลิงก์ เขาอะไรไป ให้ความเห็นเกี่ยวกับบทความหนึ่งครับ ที่ผมว่าน่าสนใจนะครับ บทความนั้นชื่อว่า Don't Confuse Strategy with Outcome นะครับ โดยเนื้อหาโดยสรุปนะคือเขา ไม่ ไม่ชื่นชมครับ ไม่ชื่นชมระบบเทรด CANSLIM ครับนะฮะ เดี๋ยวผมจะ ลง detail ให้คุณแล้วกันนะ ถ้าอยากอ่านเต็มๆก็เดี๋ยวผมมีลิงก์ไว้ใต้คลิปนะ คุณสามารถอ่านได้เลยฮะ คือเจตนาของผู้เขียนนะฮะเขา ชี้ให้เห็นว่า CANSLIM มันก็มีผลงานที่ล้มเหลวนะ คือ เขาพยายามบอกว่า เดี๋ยวผมผม list เป็นข้อนะ คือบอกกันว่าเขาเขาบอกว่าโม้กันจังเลยนะว่าไอ้ระบบ CANSLIM เนี่ยนะ มันสามารถปั้นพอร์ตให้โตมหาศาลได้ โดยเขาอ้าง American Association of Investor นะครับ บอกว่าเนี่ย ระบบเนี้ยสามารถทำกำไรได้ ถึง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ จากปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ถึงปี สองพันแปด นะ คือ สิบ ปีครับ สิบ ปีสามารถปั้นพอร์ตโตได้ถึง หนึ่งพันสามร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ โดยที่ ขาดทุนเพียงแค่ปีเดียวครับนะฮะ เมื่อเทียบกับ เอส แอนด์ พี เนี่ยทำได้เพียงแค่ หกเปอร์เซ็นต์ ครับ นี่เป็นสิ่งที่เขา เขาชี้นะว่า ถ้ามันดีขนาดเนี้ยทำไมบัฟเฟตต์ไม่ใช้ล่ะแน่เขาเขาเขาตั้งข้อสังเกตเปรียบเทียบนี่นะครับ จากนั้นเขาก็ลง detail เรื่องของ CANSLIM ครับ มันประกอบด้วยอะไรบ้างนะ C A N S L M นะ ประมาณนั้นนะฮะ ก็เป็นเรื่องปกติเรื่องของข้อมูลทั่วไปนะครับ จากนั้นเขาก็บอกให้เราเห็นว่าลง detail นะว่าความจริงนะเนี่ย เขามีข้อมูลนะที่พิสูจน์ว่าระบบเนี้ย ขาดทุนยับเยินเลยครับ ในปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ ครับ ปูโอนิลเอาระบบนี้ไปใช้บริหารกองทุนครับ ซึ่งเป็นช่วงแรกๆของเขานะฮะ ช่วงตลาดดีกำไรงามมากเลยครับ แต่พอตลาดหมีเนี่ยขาดทุนยับเยินนะครับ ก็คือ ในปี หนึ่งเก้าหกเก้า ถึง เจ็ดสี่ นะ ขาดทุนถึง ลบห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับ ลบห้าสิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ครับ เมื่อเทียบกับ เอส แอนด์ พี เนี่ยบวกนะครับ สิบแปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในสุดแล้วปู่ก็ขายปู่โอนิลนะ ก็ขายกองทุนเนี้ยไปในปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า ด้วยมูลค่าเพียงแค่ หก ล้านเหรียญครับ ทั้งๆที่ตอนพีคๆเนี่ยทำเงินได้ถึง สี่สิบเก้า ล้านเหรียญ พอร์ตโตไปขนาดนั้นนะครับ ต่อมาครับ ข้อมูลผู้เขียนก็บอกว่าในปี หนึ่งเก้าเก้าสอง เนี่ย ปู่นิวได้ตั้ง ยู เอส เอ Growth Fund นะครับ ที่มีพี่เดวิดไรอันเป็นลูกผู้ที่เป็นลูกศิษย์นะครับ แล้วก็ชนะได้รับชัยชนะ ยู เอส Investing Championship นะครับ สาม ปีซ้อนนะฮะ หนึ่งเก้าแปดห้า แปดหกแปดเจ็ด นะครับ แต่พอมาบริหารกองทุนเนี้ยผลงานแย่มากครับ ได้กำไรเพียงแค่ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะฮะ ทั้งที่บริหารไป สอง ปีนะ เก้าเก้าสอง ถึง เก้าเก้าสี่ นะครับ แต่ว่าเมื่อเทียบกับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เนี่ย บวกถึง สิบเจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็ปู่นิวก็ transfer ไอกองทุนเนี่ยไปให้ เอ็ม เอส เอ็ม เอฟ เอส Emerging Growth ไปนะฮะ ในที่สุดนะฮะ ต่อมาครับ ปีต่อมาเนี่ย ก็มีการใช้ระบบนี้อีกครับ ด้วยการใช้เขาตั้งชื่อว่า CANSLIM Select Growth Fund นะครับ ขึ้นมาในช่วง สองพันห้า ครับ แม้ว่า เอ เอ ไอ ไอ เนี่ยจะเคลมว่าเนี่ยระบบเนี่ยนะ กองทุนเนี่ยนะ สามารถทำกำไรได้ทุกปีครับ ไม่ว่าจะตลาดขาขึ้นและขาลงนะครับ ถึงกระนั้นเนี่ยผลงานก็พิสูจน์มาว่า ไอ้ Growth Fund เนี่ยนะ G C A N G X เนี่ยยังคงขาดทุนนะครับ ปี สองพันหก เนี่ยลบ สี่จุดสาม ปี สองพันแปด เนี่ยลบ ยี่สิบจุดห้า เลยนะครับ ตั้งแต่ปีเดือนจูน สองพันสิบ ก็ยังคงขาดทุนครับ หกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ แม้กระทั่ง สองพันหก ถึง สองพันสิบ เนี่ยนะ ก็ยังขาดทุน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะคุณมาเนี่ยนะเขาพยายามชี้ว่าเนี่ย CANSLIM มันแย่เว้ย มันขาดทุนเนี่ย ดูดิ ผลงานบริหารกองทุนนี่แย่มากเลย ขาดทุนตลอดเลยเนี่ย นี่ครับ นี่เป็นด้านแย่ เป็นเหรียญอีกมุมหนึ่ง เหรียญอีก อีกด้านหนึ่ง หรือด้านมืดอีกด้านหนึ่งของ CANSLIM ครับ ที่ไม่ค่อยมีใครบอกครับ ดูดูแล้วก็ไม่ดีเหมือนราคาคุยเนาะใช่ไหมใครๆก็อวดว่าระบบนี้มันสุดยอดมากเลยนะ ผมผมเชื่อนะว่านี่เป็นข้อมูลที่ไม่ได้ใส่ร้ายครับ เป็นความจริงครับ ดังนั้นเนี่ยใครที่หมดศรัทธานะครับ ใครที่มองหาอะไรที่สมบูรณ์แบบเนี่ย CANSLIM ไม่ใช่นะครับ สามารถสละเรือได้เลยครับ ท่านสามารถไปหาระบบอื่นได้เลยนะครับ ผมมั่นใจว่าน่าจะมีแหละ เพราะว่าท่านคงจะหาให้เจอครับ ระบบที่สมบูรณ์แบบนะครับ แต่ถึงกระนั้นนะฮะ ผมเองไม่หนีนะฮะ ผมยังอยู่กับระบบนี้ครับ เอ่อทางนี้ก็ไปดูความเห็นของผู้แชร์ก่อนนะ คือคุณกิลโมเรเลสนะครับ คนนี้เป็นศิษย์ปู่โอนิวนะครับ เขาเขียนหนังสืออะไรสักอย่าง O'Neill Disciple สักอย่างครับ เดี๋ยวคงคงจะมีแปลเป็นไทยนะครับ เล่มนี้นะฮะ เท่าที่ผมอ่านทวิตเตอร์แกนะ แกก็ ทำ คือแกค่อนข้างจะค่อนแคะ ไอ บี ดี ครับว่า ไอ บี ดี แนะนำให้ซื้ออะไรก็ตามเนี่ยมันดูแปลกๆ มันดูแบบ มันดูแบบน่าตลกมาเนี่ยนะ ผมเลยตั้ง ผมต้องเข้าใจว่าเขาทำตัวเหมือนเป็นศิษย์ทรยศนะครับ คือไม่ค่อยเห็นด้วย ไอ บี ดี เท่าไหร่ครับนะ เขาบอกว่า เขาทวีตว่า methods are not bulletproof, even the best have a rough go of it from time to time อันนี้นะครับ คือผมก็แปลเป็นไทยนะนี่นี่ ว่าจริงๆแล้ว ไม่มีระบบไหนที่มัน perfect หรอกนะ ไม่มีระบบไหนที่มัน perfect หรอก แม้แต่ the best อะนะ ต้องมีช่วงเวลาที่แย่นะฮะ ดังนั้นเนี่ย ผมตั้งข้อสังเกตนะ คือผมอาจจะเป็นคนอีกมุมหนึ่งนะ อีกด้านหนึ่งที่ผม ผมศรัทธาใน CANSLIM นะ ผมว่าปัญหาไม่ได้อยู่ที่ระบบหรอกครับ คือผมผมมั่นใจนะว่าทุกระบบ ต้องมีทั้งดีและแย่ปะปนกันนะฮะ ดังนั้นเนี่ยปัญหา ไม่ใช่ระบบครับ แต่อยู่ที่ปัญญาฮะ ความเฉลียวของผู้ใช้ครับ ปัญหาอยู่ที่ผู้ใช้ฮะ ความฉลาดของผู้ใช้ฮะ คือถ้าคุณบอกว่าบัฟเฟตเนี่ยสุดยอดมากเลยระบบเขา การลงทุนเขาสุดยอดมากเลยเนี่ย เอามาคือผมผมเห็นความเปรียบเทียบกันนะ แต่ผมบอกเลยว่าก็มีอีกฝั่งหนึ่งอ่ะที่ค่อนแคะว่าระบบบัฟเฟตนี่ก็ห่วยเหมือนกันนะฮะ ดังนั้นเนี่ยผมว่านะ คุณอยู่ฝั่งไหน คุณก็เชียร์ฝั่งนั้นนะครับ แล้วคุณก็จะไปค่อนแคะอีกฝั่งหนึ่งอะแนวทางหนึ่งอะนึกภาพปะ มันเป็นเหมือนกับ กองเชียร์ครับ พูดง่ายๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมว่านะ อย่าเสียเวลาครับ อย่าเสียเวลาไปหาระบบที่มัน perfect เลย และอย่าเสียเวลาไปทับถมระบบนั้นว่าห่วย เสียเวลาไปชี้ว่าระบบนั้นมันห่วยนี่ห่วย ของคุณใช้ก็ห่วยเหมือนกันครับ ถ้ามองให้ดีนะ เหมือนมนุษย์แหละ ไม่มีใคร perfect หรอก มันก็ต้องมีด้านเสีย มีด้านที่ให้ให้นินทาอยู่ได้นะครับ ว่าไหมฮะ การเทรดเช่นกันครับ ระบบเทรดเช่นกันครับ ระบบเทรดก็เช่นกัน ไม่มีมันที่ไหนมัน perfect หรอก ถ้ามันห่วยจริง ทำไม CANSLIM เนี่ย พี่มาร์ค พี่เดวิดไรอัน พี่แดนแซงเจอร์ และโมเมนตัมมาสเตอร์ยังคงใช้อยู่ล่ะ ทำไมเขาสามารถปั้นพอร์ตโตปีละเด้งสองเด้งได้ติดต่อกันนะทำไมอ่ะ ใช่ไหมฮะ เห็นไหมครับ มันก็มีด้านที่สว่างและด้านมืดใช่ไหมด้านเป็นโอกาสและความเสี่ยงเช่นกันนะครับ ดังนั้นผมว่านะ เราต้องทำความเข้าใจว่าทำไม เขาถึงใช้ระบบที่ มีคนบอกว่าสุดห่วยเนี่ยได้กำไร ความลับนะครับผมจะบอกคุณนะ อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวผมนะ หนึ่งคือ เขามีความถ่องแท้ ถึงจุดอ่อนของระบบครับ รู้ว่า จุดอ่อนอยู่ไหน และจุดแข็งอยู่ตรงไหนครับ ถ้า มันเป็นจุดอ่อนสถานการณ์นั้นเป็นจุดอ่อนเขาจะอยู่เฉยๆครับ แล้วถ้าสถานการณ์ไหนมัน เป็นจุดแข็งเขาจะบุกครับ เนี่ยฮะ ความถ่องแท้ในระบบ ความเข้าใจในจุดอ่อนจุดแข็ง คือความลับครับ ไม่ใช่ win rate สูงๆไม่ใช่การดูที่ผลลัพธ์อย่างเดียวนะไม่ใช่ครับ นี่คือคู่มือการใช้งานนะครับถ้าคุณอ่านหนังสือ CANSLIM ไม่ดีนะครับแล้วก็ อ่านงานของพี่มาร์ค มิเนวินี่ก็ตาม Momentum Master ก็ตามนะครับ win rate ระบบนี้อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเห็นไหมครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือมันเหมือนการโยนหัวก้อยนี่เองครับ คุณสามารถ ชี้ไปถึงจุดชี้ไปชี้จุดอ่อนก็ได้ คุณสามารถชี้จุดอ่อนและชี้จุดแข็งก็ได้ครับใช่ไหมครับ จุดอ่อนนี่มีมากมายนะครับโหด้านแย่ด้านอะไรมีมากมายเพราะมันครึ่งต่อครึ่งไงใช่ไหม ปู่โอนิวยังบอกเลยครับว่า ในหุ้นสิบตัวที่เขามีนะมันจะมีแค่หนึ่งหรือสองตัวนั้นที่วิ่งรอบใหญ่ได้ครับที่เหลือนี่โอ้โห ไม่ธรรมดาก็เละนะฮะ ดังนั้น ท่านจึงบอกให้คุณ จริงจังการตัดขาดทุนครับ ท่านต้องมี position sizing ที่ดีครับที่สำคัญคือคุณต้อง timing market ให้เทพครับนี่สำคัญเลยนะ การที่พี่มาร์คพี่ไรอันพี่แดนหรือ Momentum Master เขาทำเงินได้นั้น เขา timing market เป็นครับ timing market เขารู้ว่าเมื่อไหร่ควรบุกเมื่อไหร่ควรทับมือครับ ผมเคยทำคลิปนะว่าอะไรนะ ถ้าคุณรู้ว่าซื้ออะไร คุณก็ก็แค่เทรดเทรดเป็นครับแต่ว่าถ้าคุณรู้ว่าจะเทรดเมื่อไหร่คุณเทพครับ นี่ผมจริงครับ ต่อมาครับข้อสอง ความลับอีกข้อหนึ่งคือว่าคุณต้องรู้จัก take profit ครับ CANSLIM ไม่ได้ออกแบบมาให้คุณซื้อและถือหุ้นกาลปาวสานนะครับไม่ใช่นะครับ คุณต้องรู้จัก take profit ในหนังสือ CANSLIM ก็มีนะครับคุณลองไปดูนะครับ มันจะมีกฎการขายที่ปู่นิวปรับใหม่ฮะ เป็นบทความเล็กๆสั้นๆแต่ตรงนั้นแหละ มันบอกปู่นิว ตั้งใจจะบอกความจริงคุณครับ คุณต้องรู้จักขายกับกำไรโดยยึด ยึด reward เป็นสามเท่าของ risk ครับ ถ้าคุณตัดขาดทุน แปดเปอร์เซ็นต์ แน่นอน ต้อง take profit เป็นสามเท่าครับคือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับหรือมากกว่านั้นได้ก็ดีครับหรือ คุณต้องรู้จัก selling into strength ครับ ดูให้ออกว่าเมื่อไหร่ที่แนวโน้มมันใกล้จบรอบแล้ว ต้องขายครับต้องกล้าขายครับไม่ใช่ว่าจะถือยาว จนกว่าชีวิตจะหาไม่ไม่ใช่นะครับ ขนาดบัฟเฟตเองนะครับที่บอกคุณว่าโอ้นี่เขาถือยาวตลอดชีวิตเนี่ย ไม่ใช่นะเขาจะขายเลยนะครับ นี่เป็นเรื่องจริงนะครับ ดังนั้นเนี่ย ต้องกล้าขายครับ ทุกระบบต้องกล้าขายครับ ไม่ใช่ว่าถือยาวนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ นั่นเป็นเพียงแค่ ทฤษฎี เป็นแค่การขายฝันให้เมานั่นนะครับ สุดท้ายครับ ผมมองนะว่า CANSLIM นั้น ไม่เหมาะกับการซื้อและถือยาวครับ แต่มันเหมาะกับการ swing trade มากกว่านะครับ นี่เป็นทั้งหมดนะครับที่ผมได้มาจากการตั้งข้อสังเกตนะครับ ผมเอาอันนี้มาเล่าให้ท่านฟังนะ แล้วก็มาตั้งข้อสังเกตให้คุณเกี่ยวกับระบบ CANSLIM นะครับ ก็สรุปคือมันก็มีทั้งด้านดีและแย่นะ เหรียญมีสองด้านครับ คุณจะโจมตีด้านลบก็ได้ครับ ไม่มีปัญหา คุณจะคุณจะชื่นชมด้านบวกก็ได้ครับไม่มีปัญหา อยู่ที่เราครับ อยู่ที่ความศรัทธาในระบบครับ ถ้าคุณศรัทธา ถ้าคุณเข้าใจถ่องแท้ คุณก็ได้เงินกับมันครับ ถ้าคุณไม่ศรัทธาก็ไม่เป็นไรครับ ยังมีระบบอีกมากมายครับ ที่จะ ทำให้คุณได้เงินครับ เลือกครับ คุณมีสิทธิ์เลือกนะว่าระบบไหนที่มันเหมาะคุณ และคุณทำแล้วคุณสบายใจมากกว่านะครับ เท่านี้นะครับ คลิปนี้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ